เจ้าสวัสดีเจ้าสำหรับวันนี้นะเจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวพะเยาและก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงนะเจ้าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นของงานประเพณีนมัสการพระเจ้าตนหลวงหรือหมู่เฮาจะฮ้องกันว่าวันแปดเป็งนะเจ้าสำหรับปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาเพิ่นก็มีการสนับสนุนในการดำเนินงานหลายเรื่องเช่นวันนี้นะเฮาก็จะมีตั้งแต่ขบวนแห่อุปคุตนะเจ้าที่เขาจะเริ่มต้นที่ เพิ่นฮ้องว่าที่ออกกำลังกายหลังเทศบาลเมืองพะเยานะเจ้าเริ่มตั้งแต่ 4:30 น.นะเจ้าทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาก็จะเป็นคนที่ไปทำพิธีนะเจ้าดำพระอุปคุตขึ้นมาหลังจากนั้นเราก็จะเคลื่อนขบวนผ่านตั้งแต่ ศาลหลักเมืองหน้าตลาดจนถึงวัดพระเจ้าตนหลวงแห่งนี้แล้วเขาก็จะนำ พระอุปคุต นะเจ้าขึ้นประดิษฐานณบุษบกหน้าพระวิหารหลวงหรือพระอารามหลวงแห่งนี้นะเจ้าแล้วก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์เก้ารูปซึ่งพระสงฆ์ที่ มาทำพิธีก็จะเป็นพระสงฆ์ที่เป็นพระเกจิของจังหวัดพะเยาหลังซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองประธานสภาก็คือท่าน วิสุทธิ์ชัยดารุณมาเป็นประธานเปิดงานนะเจ้าพอเสร็จพิธีทางศาสนาแล้วก็จะมีพิธีการข้างนอกมีพิธีเปิดงานนมัสการพระเจ้าตนหลวงแปดเป็งนะเจ้า ซึ่งข้างนอกก็จะมีการแสดงแสงสีเสียง ของประเพณีวัดพระเจ้าตนหลวงแห่งนี้ว่ามีความเป็นมาจะใดและมีความสำคัญจะใดกับจังหวัดพะเยานะเจ้าเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนมาวันนี้เป็นวันแรกนะเจ้าเราจัดงานตั้งแต่วันที่29 เมษายนจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคมส่วนด้านนอกนะเจ้าด้านนอกเขาก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างเช่นการสาธิตภูมิปัญญานะเจ้าและก็การจำหน่ายสินค้าภูมิปัญญาของจังหวัดพะเยานอกจากนั้นแล้วอู้เรื่องการแสดงแสงสีเสียงกันเนาะการแสดงแสงสีเสียงก็จะมี2วันนะเจ้าคือวันที่29กับ30วันนี้ไฮไลท์ของงานก็คือเรามีนักดนตรีที่มีชื่อเสียงระดับประเทศก็คือขุนอินนะเจ้าถ้าท่านใดเคยดูภาพยนตร์เรื่องโหมโรงก็จะฮู้นะเจ้าเปิ่นเล่นละนาดเปิ่นจะมา แสดงในเวทีกลางตัวนะเจ้า นี่คืนแรกเนาะพอคืนที่2คืนวันที่30ก็จะมีแหมคืนหนึ่งหลังจากนั้นในเวทีตรงนี้แสดง2คืนแต่เวทีข้างนอกของวัดเนี่ยเขาจะมีการแสดงของด้านศิลปะวัฒนธรรมทุกคืนโดยมีวงดนตรีกระลงตองของอำเภอแม่ใจยืนพื้นทุกคืนตั้งแต่วันที่29 เมษายนจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคมก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้มาแอวมาไหว้สาขอพรจากพระเจ้าตนหลวงพระประธานพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพะเยาเจ้า